กราบสวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ManBiker นะครับผม เปิดคลิปมาก็เจอรถ2ชั้นเลยนะ <laughs> ชั้นล่างก็จะเป็นบัตร500นะครับผมเดี๋ยวได้นั่งนะครับแล้วก็ไม่ได้เห็นวิวนะ ข้างบนก็จะเป็นบัตร 2,500 นะครับได้นอนนะครับบัตรนอนแล้วก็เห็นวิวรอบๆด้วยนะครับผม <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป พักผ่อนหย่อนใจที่ หุบเสือโหน่งครับเป็นลานกลางเต็นท์นะครับผม จังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณหรือกาญวะผมว่ากาญนะ แต่ดูในแผนที่ไม่เหมือนสุพรรณเลย โอเคตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ20กิโลนะครับผม ถนนโล่งมากครับผม ผมขี่มานี่เจอรถน้อยมากฮะ บรรยากาศก็ เย็นเย็นนะครับเย็นฝนนะ <laughs> ฝนอย่าตกนะ นานๆจะได้ออกมาจากบ้านนะครับ นานๆจะได้ออกมาทำคลิปสักทีหนึ่ง บ้านหนองขอน เทือกเขาตะนาวศรีหรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่ครับ ผมว่านะ ดูดิโคตรยาวอ่ะ เทือกแบบ ภูเขาโคตรล้อมไปหมดเลยยาวมากครับน่าจะตะนาวศรีแหละ ถนนช่วงนี้ก็จะไม่ดีนะผม ขย่มเป็นม้าเลย น่าจะเลี้ยวซ้ายแถวนี้ครับชะลอก่อนเดี๋ยวเลย นั่นไงเลี้ยวซ้ายข้างหน้า โอเคครับผม เข้าไปข้างในน่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับผม <laughs> แต่โทรมาถามแล้วครับเขาบอกว่ามีข้าวให้กินนะ มีข้าวขายนะครับผม ตัวเมียทิวเข่าอย่างนั้นเลยนะ โคตรสวยอ่ะ โอเคเราตามโค้งไปนะครับ อีกประมาณ7 กิโลก็จะถึงแล้ว ผมอยากไปเดินป่าวะ แบบอยู่ในนั้น สัก4 วันพอ แต่ไม่เอาคนเดียวนะอยากมีเพื่อนไปด้วย <laughs> ไปคนเดียวไม่ไหววะน่ากลัว ไม่มีเพื่อนช่วยคิดนะครับผม แต่น่าจะ adventure อยู่นะ นี่ครับเราไปอ่างเก็บน้ำลำตะเพินครับ มันน่าจะอยู่ติดกับ การระหว่างกาญกับสุพรรณนะครับผม เพราะว่าเลี้ยวไปทางนี้มันก็ หรือว่าสุพรรณวะ แต่ดูในแผนที่สุพรรณนะครับแต่เมื่อกี้เราเพิ่งผ่าน หนองปืออยู่กาญนะครับ ช่างมันเถอะครับ <laughs> บรรยากาศก็ชิคๆแน่นอนครับ เราจะต้องเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาตรงไหนก็ไม่รู้ น่าจะตรงนี้แหละ สวัสดีบักแซม <laughs> เรียกตามวิเลซ่าเลสซิ่งนะครับผม ถนนตรงนี้ก็คอนกรีตแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับผมทุกคน ยอดว่ะ เนี่ยเหรอไม่เห็นมีน้ำเลย <laughs> โอ้อยากได้รถแบบนี้จังเลยโคตรเท่เลยพี่ เชิบเชิบ ลำพะเพิงแคมปิ้ง ลำพะเพิงอะไรลำตะเพินนะครับ
พี่มิว ทางเหรอ ถูกไหม
ถูกครับผมหุบเสือโหน่ง500 เมตร
ไหนมิวว่าทางดีไง
อ๋อ มีอาหารตามสั่งตรงนี้ครับผม ลุงติ สวัสดีครับผม หุบเสือโหน่งก็ได้มาถึงแล้ว อ๋อเอ้ย โอเคครับเราได้มาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปติดต่อเรื่องที่พักกันก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวจะ มา พาเดินรอบๆนะผม <laughs>